สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย ของงวดประจำวันที่ 20 เดือน 1 2565 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาแบ่งปันแนวทางนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ก็เน้นให้เนาะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ มาให้แนวทางเฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ วันนี้เนาะสรุปของวันนี้ก็มัดรวมนะคะสำหรับ เมื่อวานสาวออนก็ไม่ได้ลงให้นะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางเนาะถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณพี่ป้านะลุงที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับสาวออนนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวเด่นที่สาวออนจะให้ไปนะคะ ก็จะมีเด่นที่ 9 แล้วก็ 3 นะคะ ฟันวันนี้ฟันที่ 9 นะคะ ถ้าใครชอบหลัก 9 หลัก 3 นะคะ ก็สามารถเอาไปรูดไปวิ่งไปวินวินใส่กับตัวเลขที่พี่ๆ FC มีในใจได้นะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ เพราะว่าสาวออนทำงานควบคู่ไปด้วยเนาะอาจจะมีเสียงแทรกดังขึ้นมา เพราะว่าสาวออนก็ทำงานนะคะกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเน้นในวันนี้ก็จะเป็น 93 92 90 นะคะ แล้วก็ 96 สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็อย่าลืมนะคะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะถ้าตรงใจก็จับไป วิเคราะห์พิจารณาได้นะคะสำหรับชุดกันก็เข้านะคะ เพราะว่าบางทีสาวออนก็ให้ในชุดกันอาจจะมาใน เป็นชุดเน้นแทนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้เด้อพี่น้องกันลืม สำหรับในชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นก็มีแค่4คู่เนาะถ้าใครชอบก็ตามหมดทุกตัวก็ได้นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ แต่ตัวที่สาวออนชอบในวันนี้ในชุดเน้น 93 แล้วก็ 90 นะคะ 96 เป็นตัวที่สาวออนชอบนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะสำหรับ ในชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น 63 แล้วก็ 31 นะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมเฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ก็ เข้านะคะ สูตรแยกน้อยก็เข้านะเมื่อวานนี้เข้าล่างเข้าบนเลยนะคะ ก่อนออกไปนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ